นิทานเรื่องปลากินจุ โดยขอทาน ณ บึงแห่งหนึ่ง สวัสดีจ้า หนูนิดมาแล้ว มีอาหารมาด้วย ใครอยากกินขึ้นมาเลยนะ หนูนิดร้องเรียกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ต้องเรียกใหม่ หนูนิดสูดลมหายใจเต็มปอด แล้วตะโกน คุณช่อนรูปหล่อจ้า ขึ้นมาเถอะจ้า ทันใดนั่นเอง แหมแหมเรียกธรรมดาธรรมดาไม่ยอมขึ้นมาเลยนะ ฮ่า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 เด็กน้อยหัวเราะสดใส หนูนิดจะเอาอาหารมาให้ และร้องเรียกให้ขึ้นมากิน และวันนี้ก็เช่นเคย แต่ เอาละวันนี้กินแค่นี้ก็พอนะ ช่อน หนูนิดหยุดให้อาหาร เจ้าช่อนแปลกใจ พอแล้วนะกินเยอะไปแล้ว ดูสิ ตัวอ้วนกลมเชียว นี่ปลาช่อนหรือหมูกันแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าหนูนิดพูดไปหัวเราะไป อ้าว ช่อนเป็นอะไรล่ะ งอนนิดหรือ ก็หนูนิดเป็นห่วงช่อนจริงๆนี่ อ้วนมาก เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีนะ นี่จะไปจริงๆหรือ ช่อน หนูนิดขอโทษก็ได้ แต่ยังไง หนูนิดก็ให้กินเยอะๆไม่ได้นะ หนูนิดพูดง้อ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า มีใครคนหนึ่งกำลังแอบจับตาดู หนูนิดกับเจ้าช่อนอยู่ด้านหลังต้นไม้ นายหมึกนั่นเอง เขารีบหลบหลังต้นไม้ทันทีที่หนูนิดเลิกง้อเจ้าช่อน แล้วหันหลังเดินกลับออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าฟังภาษาคนรู้เรื่องซะด้วย เป็นปลาช่อนที่แปลกและน่ากินดี เขาคิดในใจ คุณช่อนสุดหล่อขึ้นมาหน่อยสิ นายหมึกตะโกนเรียกเลียนแบบหนูนิด แต่เจ้าช่อนรู้ว่าไม่ใช่หนูนิดจึงไม่สนใจ คุณช่อนสุดหล่อทั้งหล่อทั้งเท่ รูปร่างใหญ่โต บึกบึน ใครไม่เข้าใจก็คิดว่าอ้วน ทั้งๆที่ความจริงนี่แหละคือ หุ่นของผู้นำที่แข็งแกร่งต่างหาก การเป็นผู้นำต้องแข็งแรง ต้องกินอาหารเยอะๆ ขึ้นมาสิครับ ผมนำอาหารมามากมายเลย ใช่ๆ ผู้ชายคนนี้พูดถูก พูดได้ดี เราเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้า รูปร่างดี โอ้ มีอาหารมาให้เสียด้วย เจ้าช่อนชื่นชอบในคำสรรเสริญ และยิ่งดีใจเมื่อเห็นอาหารในมือของเขา โยนมาเลย โยนมาเลย ต้องกินต้องกิน เพื่อรูปร่างที่บึกบึน แข็งแรง อ่ะ อ้ำมารู้ตัวอีกที เจ้าช่อนก็งับเบ็ดเข้าไปเต็มๆ ฮ่าฮ่าแค่พูดสรรเสริญนิดๆหน่อยๆ ก็ได้ปลาตัวอ้วนไปกินแล้ว แล้วนายหมึกก็หิ้วปลาช่อนกลับไปตามปรารถนา